ระหว่างที่เราเพื่อนนะฮะเราฟังเพลงรอไปก่อนนะครับตื่นเต้นนะ นักเรียนมาครบแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีนะทุกคนครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
โอเค วันนี้สดใสเนาะวันนี้สดใสมากเลยอ่ะ วันนี้นะครับเราจะมีเกมมาให้เล่นนะครับซึ่งเป็นเกมนะครับเกี่ยวกับเรื่องรากที่2แล้วก็รากที่3นะครับซึ่งเราแบ่งทีมไว้แล้วนะครับทีมมี2ทีมคือทีมที่1ทีมที่2เนาะโอเคไหม
โอเคค่ะ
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 เริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่เกมของเรากันเลยนะครับ มาพบกับเกมของเรานะครับ Mystery Box Game นะครับ Keep or Give the Box นะครับ ใช้ sound effect เล็กน้อย <laughs> เกมนี้นะครับเป็นเกมให้มันเปิดแผ่นป้ายนะครับเพื่อที่จะเปิดดูว่าใต้แผ่นป้ายนั้นเป็นโจทย์อะไรครับได้โจทย์ไหนก็ทำโจทย์นั้นนะครับแต่ว่า special ขึ้นมานิดนึงก็คือตรงที่ว่าถ้าเกิดตอบถูกนะครับนักเรียนจะมีโอกาสได้เปิดกล่องของขวัญแต่ว่าต้องเลือกนะครับว่าจะเก็บกล่องไว้เองหรือว่ามอบกล่องนั้นให้เพื่อนเพราะว่าในกล่องนะครับจะมีทั้งคะแนนที่เป็นบวกแล้วก็คะแนนที่เป็นลบนะครับซึ่งนักเรียนก็ต้องวัดดวงนะครับว่าจะเก็บกล่องนี้ไว้กับกลุ่มของตัวเองหรือว่าจะมอบกล่องนี้ให้กับเพื่อนแต่กรณีที่เราตอบผิดนะครับถ้าเกิดเราตอบผิดนะครับเพื่อนกลุ่มตรงข้ามนะครับจะได้เป็นคนเลือกว่าจะเก็บกล่องหรือว่ามอบกล่องให้เรานั่นเองนะครับโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
นะครับ Are you ready?
Yes.
โอ้โห เสียงแบบไม่เร้าใจเลยนี่มาแล้วนะครับสำหรับ
Yes.
<laughs> กลุ่มที่หนึ่งเป็นคนเลือกก่อนครับว่าจะเลือกแผ่นป้ายไหนครับมากลุ่มแรกจะเลือกอะไร เลือกมาเลยกลุ่มที่หนึ่งใครอยู่กลุ่มที่หนึ่งบ้างอ่านชื่อไปแล้ว เลือกอะไรครับ
ภาษาเลือกภาษาเลือกภาษาเลือก
เราก็ใส่เลือก
F ค่ะ
F นะครับกลุ่มที่หนึ่งเลือก F นะครับทุกคนโอเคเนาะกลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมครับ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคไปที่ F นะครับไป นี่ครับคำถามข้อที่หนึ่งครับ1ส่วน4 0รากที่2ของ10 22ส่วน7 0.21211212 ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ 0.873 นะครับมีจำนวนตรรกะกี่จำนวนครับ สำหรับข้อนี้นะครับให้เวลา30วินาทีสำหรับกลุ่มที่1นะครับให้เวลาคิดแล้วก็ปรึกษากันได้ครับจับเวลาครับ ตื่นเต้นไหมต้องให้เสียงแบบ5 วิสุดท้ายแล้วนะครับ5 วิสุดท้ายแล้ว หมดเวลาครับข้อนี้ตอบ เท่าไหร่ครับ
สี่จำนวนค่ะ
ถูกต้องครับมีอะไรบ้างครับที่เป็นจำนวนตรรกยะครับ
1/4
โอเคครับ
0
ครับ
22/7
ครับผมแล้วก็
0.87 ซ้ำค่ะ
โอ้ยเก่งมากครับถูกต้องนะครับขอเสียงปรบมือให้เพื่อนครับ เก่งมากครับและนะครับตัวแทนกลุ่มที่1นะครับจะเลือก keep the box หรือว่า give the box ครับหมายความว่านักเรียนจะเก็บคะแนนในกล่องนี้ไว้เองหรือว่ามอบให้เพื่อนซึ่งไม่รู้นะว่าในกล่องนี้เนี่ยคะแนนเป็นบวกหรือว่าเป็นลบนะครับ เอาสิ ปรึกษากันให้เวลาปรึกษากันเร็วๆสรุปนะครับกลุ่มหนึ่งจะเก็บไว้เองหรือว่ามอบให้เพื่อนครับ และก็
เก็บไว้เองค่ะ
โอเคครับกลุ่มหนึ่งนะครับเก็บคะแนนนี้ไว้นะครับเราไปดูว่ากลุ่มหนึ่งจะได้กี่คะแนนครับ-200ครับน่าสงสารมากเลยนะ หยุดร้องหยุดร้องบอกให้หยุดร้องไม่ โอเคนะครับไปต่อนะครับต่อไปนะครับเป็นรอบของกลุ่ม2นะครับกลุ่ม2จะเลือกอะไรเดี๋ยวให้โอกาสคิดแป๊บหนึ่งครับ เลือกมานะฮะกลุ่ม2ครับเลือก
ค่ะ
A ใช่ไหมครับถูกไหม
ค่ะ
คนอื่นเลือก A ด้วยไหมเนี่ย งั้นไปดูข้อ A ครับไปกับข้อนี้นะครับจงหาค่าของ3 รูท 5คูณกับ2 รูท 7นะครับให้เวลาคิด30วินาทีครับเริ่มครับ ช่วยกันคิดนะฮะกลุ่มที่2ช่วยกันคิดนะครับ แค่นี้จะเป็นของคุณหรือว่ากลุ่มหนึ่งนะฮะเตรียมตัวดีเลยนะฮะ5วิสุดท้ายนะครับ5วิสุดท้ายนะครับ หมดเวลาครับข้อนี้ตอบว่า
6 รูท 35
6 รูท 35ค่ะ
สุดยอดครับ
6 √35 ค่ะ
โอ้เก่งมากครับข้อนี้ตอบ6 รูท 35นะครับเพราะว่าอะไรวิธีการคูณนะครับเดี๋ยวข้อนี้อธิบายให้ฟังเผื่อเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับนี่เรามีดินสอด้วยเราเก๋ไหมนี่ทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้ว นี่นะครับก็คือเอาข้างหน้า คูณข้างหน้าถูกไหมครับแล้วก็ข้างในคูณกันใช่ไหมครับ3คูณ2ก็ได้6รูท 5คูณรูท 7ได้รูท 35ก็เลยเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองโอ้โหเก่งมากเลยครับ โอเคเนาะ ไปครับ คิดไว้นะครับว่าเราจะเก็บคะแนนนี้ไปเองหรือว่ามอบให้เพื่อนนั่นเองนะครับสรุปว่ากลุ่ม2นะครับจะเก็บไว้เองหรือว่ายกให้เพื่อนครับ สรุปว่า
ยกให้เพื่อนค่ะ
โอเค
ยกให้เพื่อนค่ะ
ข้อนี้นะครับยกให้กลุ่มที่1ถูกไหมครับเมื่อกี้กลุ่ม1โดนลบไปแล้วเนาะ100คะแนน200ใช่ไหมไม่ใช่100เนาะ200คะแนนนะฮะคะแนนแต้มนี้นะครับกลุ่ม2เขาเห็นใจฮะยกให้กลุ่มที่1นะครับ มาดูครับว่าจะได้คะแนนเพิ่มนะครับหรือว่าจะลดคะแนนให้กับกลุ่มที่1นั่นเองครับไปดูเลยฮะ ยินดีด้วยครับ กลุ่มที่1นะครับได้บวกเพิ่มไป200นะครับเป็นความยินดีของกลุ่ม2นะครับคะแนนตอนนี้ก็อยู่ที่ 0-0 เหมือนเดิมนะฮะงั้นไปดูข้อต่อไปเลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมของเรานะครับวันนี้ทั้งหมด26แผ่นป้ายด้วยกันนะครับสนุกไหมครับนักเรียนครับ
สนุกค่ะ
สนุก
ค่ะ
โอ้ย
สนุก
อ้าวสำหรับกลุ่มที่ชนะนะครับเดี๋ยวจะให้เสียงเอฟเฟกต์แรงๆไปนะครับทุกคนปรบมือให้กับเพื่อนของเราเลยครับกลุ่มชนะคือกลุ่ม2ครับ สุดยอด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  นี่ก็ขอบใจให้ทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือในการจัดการการสอนเป็นอย่างดีนะครับหวังว่าความรู้ในครั้งนี้จะเอาเก็บไปใช้ในครั้งต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัส ดี
ค่ะ
อ่า
สวัสดี
สวัสดี
บ๊ายบาย